ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดโถงบักอย่างใหญ่เลย
ผงเพิ่นผงกบ
บ่เลิกน้ำ อยู่แห้งๆบ่เปื้อน บ่เปื้อนน้ำ
ตัวนี้ก็ถึงละเด้อ เพราะว่าลงมาเฮียงกัน
หูติด หูติดติดเลย
อู้หลายคักพี่น้อง ตัวนี้ตัวเมีย
อยู่ติดติดกันเลย จุดนี้ก็เป็นซิปเลยครับ จุ่มกันอยู่ สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า คนเพิ่นเอาสาม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคน มื้อนี้เปลี่ยน
เปลี่ยนหมาย เปลี่ยนหาอยากหากินเปลี่ยนมากลกระปู
เปลี่ยน เปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผน
<laughs> ลองขุดกะปูลองเบิ่งครับ
บ่ได้เข้าเข้าป่า
อยากว่าจะเอาไปแกงใส่เผือก
อยากกินแกงใส่เผือกเนาะพี่น้อง
ใส่เผือกใส่ผักกะแยง
ให้อาจได้เผือกมาแล้ว มากลกระปูไปแกงใส่เนาะ ว่าสิได้พ่อแกงบ่มันรุ่นรุ่น รุ่นพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งหูมันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่หาอยู่หม้องนี้หาหู หาโตเฮี้ยงกันเลยครับนี่ จากนั้นไปก็ญาติขุด นี่ซ้ำนี่ญาติขุดได้เป็นสิบแล้วเวิ้งซ้ำนี่ครับนี่
มันอยู่จุ่มกันอยู่พี่น้อง ตัวเมีย
ตัวแม่กับมัน แต่มองญาติขุดก็ สามหูสามโตเฮี้ยงกันเลยครับนี่ เอาตัวใดก่อน
เออ
ตัวนี้ก็เลิกตัวนี้ก็ตื้น
ตัวผู้ กดกระปูก็ เมื่อยเตบ่ได้ย่างเนาะ ตัวแม่
ตัวแม่ ถือว่ายังเลิกอยู่ครับ
แม่น
ตะเพ็งขุดหูนี่ ว่าหาประมาณหกกับหูนี่ครับอยู่ใกล้ๆกัน เลิกคือยายอาจขุดบ่ ตะเพ็งขุดบ่เลิกซ้ำ ขุดเข้าเดียวเห็นโตชัดเลย ตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมีย เออ <laughs> ปูน้อยหนีบมือ ตัวแม่ตัวแม่
พี่
ตัวคุณญาติก็ได้ละ ขุดซอยกันครับ
ถึงอีกแล้วพี่น้อง อืม ตัวนี้เพิ่นบ่ค่อยเลิกเนาะ
ตัวแม่คือเขาตัวแม่เพิ่นสิมั่นครับ มั่นเพิ่นหลายกว่าตัวผู้
เด้อ
ตกหลุมตกโพงแล้ว ตัวนี้ก็ควยนึงก็อยู่ข้างๆนี่ครับเนี่ย
โอ้
ถึงยัง เกือบสุดแขน
อืม
อืม ใส่เดียวเลยกับปูน
ตัวผู้ โอ้ยคือมาสั่นจริงๆแต่พี่น้อง ถึงพงละ ไหน
อืมเสียงถือโตเพิ่นละ
ออกมาแม่
น่ะ ตัวแม่ตัวแม่ ปฏิกันเลยครับ ก้นหูนี่ลงมาถมหูเก่า
อืมสอนกันลงไปเลยนะ
ซ้อนกันไปเรื่อยๆ นั่นถึงแล้วเสียงดังถึงแล้ว ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดโพงบักอย่างใหญ่เลย
ผงเป็นผงกบ
บ่เลิกน้ำ อยู่แห้งๆบ่เปื้อน บ่เปื้อนน้ำ
ตัวนี้ก็ถึงละเด้อ เพราะว่าลงมาเฮียงกัน
หูติด หูติดติดเลย
อู้หลายคักพี่น้อง ตัวนี้ตัวเมีย
อยู่ติดติดกันเลย ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่หูใหญ่
นางงัดเอาหมุนเดี่ยว ถึงบ่
นะ
โอ้ถึงแล้ว
โอ้ตื่นๆเอง ยังสีของได้ไว้
แม่น
นี่ก็ตื่นๆครับนี่เห็นโตกันแล้วนี่ อยู่ตื่นๆก็ขุดได้ไว้น้ำครับ สองหูติด
เขาคู่คู่เลย
หูคู่กันเลย
โอ้
ส่งคือสิส่งตกโผงเล่นบ่เลิก แมน น่ะเห็นโตแล้ว เบิ่งหลุมหูที่สองสิเลิกบ่ มันก็โตแม่อีกแล้วครับ
โอ้โหนี่จริงปึงเลย
หูนี่คือ หูนี่คือส่งคือเลิกแท้
จริงปึงเลยพี่น้อง นี่
ในบนสิลงโพงแล้วเถอะ โอ้ยเลิกหูนี่เลิก ลึกไม่ลึก
ผงอ่ะ
ลักษณะนี้บ่ลึกปานใดดอก น่ะตกโพงไปแล้ว
ผงก็ใหญ่
ถึงตัวแล้วถึงตัวแล้ว
มาถั่ว
แบบบ่ต้องจกใส่ เสียมคนๆโตเพิ่นขึ้นมาเลย จุดนี้ก็เป็นสิบเลยครับจุ่มกันอยู่ สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า คนไปละสาม คนไปละสามสี่หวย จุ่มกันอยู่เป็นสิบบ่เลิกน้ำครับนี่ นั่นเห็นโตเพิ่นละ
ออกมาถั่ว
นี่นี่นี่อยู่ข้างกันนี่นี่ หลุมเดียวกัน อยู่ถึงคือกัน ไปทับเราก็หลงที่เนาะ นั่น นั่นเห็นบ่นั่นตื่นตื่นคือกันนั่น
โอ้โหมันหลายโพดเนาะ
ขุดเทียเดียวได้สองเลยครับ
โอ้โหมันหลายแห้ง
โอ้โหเพิ่นจี้กันอยู่ อืม
ส่งสั้นจริงปิงถึงหู
ตัวนี้คือส่งเลยก็สองหูของหนึ่ง ถึงผงแล้วถึงผงแล้ว เห็นตัวแล้ว
โอ้ขึ้นตัว
อึ๊บ อืมตัวแม่ นั่งเรื่องกันไรสายอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหลืออีกหก
แต่สิบ่เมื่อยเมื่อยคือกันเด้อโกนกระปู
โอ้ใส่กำลังคือกันเนาะ ใส่พลังงาน บ่ได้ย่างแล้วแห่งใดใส่กำลังแขน
บ่ได้ย่าง
ตัวนี้ถึงอีกแล้ว อืม นั่งบ่ถือไล่ ตัวนี้ตัวผู้ อีกแล้วนะ นั่น เอ้ย
ย่านมันก็
สองหูติดแต่เพิ่นไปคนละไล่ครับนี่
ไอ้ได้ก็สิเอาหมดล่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เห็นโผงแล้ว นั่นเห็นตัวแล้วเฮ้ยเมื่อวานถึงแล้วยังวะ ตัวเมียมันมันมัน คู่มาขางนี่บัดนี้สิเลิกคือตัวหนึ่งบ่คู่คู่กันบ่น่าเลิกนะ
เนียมเบาเห็นเบา
ตัวคู่กันนี่เลิก สั้นจริงปิงเลย สุดแขนเลย
เนี่ย
สามหูเลยครับติดกัน ทางเดียวกันหมดที สามหู หูแรกต่ำกว่าหมู่ ไล่ไล่ระดับกันเลยนี่หนึ่งสองสามหู เป็นโผงแล้วเป็นโผงแล้ว แต่อยู่ใกล้กันจังซี่ขุดหูหนึ่งซ้ำตานได้สองหูภายในเวลาเดียว
แม่นบ่เวลาเดียว
แม่นแต่นั่นก็อวยไปหูนั่นน้อยหนึงนั่น
อุ้ย คนคนตีเนาะเมื่อยเอ้า
ไปแล้ว
ไปแล้ว คนอีกสองหูนี่ก็ ไปกอก โอ้นี่ทุ่งทุ่ง แต่สั้นจริงปิง
เลิกกับมือ ต้องถือโตเพิ่นเนาะแต่แห่งอยู่เลิกครับตัวนี้
มาแต่เมีย
แบบบ่ใส่แขนจกก็ใส่หมากเสียมเป็นประโยชน์ ใส่หมากเสียมเอาตัวเพิ่นขึ้นมา
เป็นบ่
ใส่หมากเสียมเอาตัวเพิ่นขึ้นมา สรุปผลงานของเราครับ ถือว่าขุดบ่โดนปานใดดอกครับนี่ ได้แกงง่ายอยู่ครับ ได้เฝ้าไป เอาเข้าขึ้นรถซอยลุง มือใหม่มีโอกาส ขุดใหม่คันบ่ไปหาง่ายกบครับถือว่าขุดได้ไวอยู่ครับ ฮู้แน่เพิ่นก็บ่ตื่น ฮู้แน่เพิ่นก็บ่เลิก <laughs> เว้าผิดเว้าถูก เอาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับขอบคุณในไลฟ์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจกับเพ่งขยานมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
ลองมาขุดกะปูคลิปแรกกับมัน ขุดข้าวเดียวได้แกงบางใหญ่เลยครับ
อาจอยากกินแกงกะปูใส่เปลือกเนาะ
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาคนใหม่พี่น้องหวยมันหลายอยู่ ไออาจมาคนคือกัน
พอได้กลอยู่
คน ไปจ้า กลับบ้านเรา